สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามาเบิ่งแปลงทางในพี่น้องนะครับ จะ อ่าเอาดินตรงนี้ ไปถมพูนที่คลิปที่ลงให้พี่น้องเบิ่งว่าคลิปที่ผ่านมาเนาะ นะครับมาเอาดินจากตรงนี้ไปก็เลยจะปรับปรุงตรงนี้เป็น นะครับ ก็คือเป็นสระน้ำนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าทีมันแคบนะพี่น้องเนาะ นะครับ ทีมันแคบตรงฝั่งนี่ก็พี่เคย เพื่อนเอา <coughs> ยูคามาปลูกใส่แล้วก็ให้เพิ่นปลูกไปนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังนะครับก็ คาดว่าปีต่อๆไปก็คงจะได้เอา ต้นไม้เอาหยังมาลงนะครับ ส่วนแหล่งน้ำเนี่ยก็จะเฮ็ดเป็นน้ำใส นะครับ จะบ่จ่อบาดาลพี่น้องแต่แต่จะเอาน้ำตัวนี้ ดึงเป็นน้ำใสเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ ย่างเบิ่งว่า มันจะออกมาในรูปใดสำหรับแปลงที่สอง นะครับ จะเป็นบ้านสวนบ้านสวน ส่วนมากจะเน้นน้ำนะ <laughs> จะมีแต่น้ำด้วยป่ะเนี่ยนะครับ อ่าพาพี่น้องย่างเบิ่งเนาะนี่ ครับ อันนี้น้ำเลิกสี่เมตรนะครับ พี่น้องนะครับ ปีนี้พอท่านได้ปล่อยปูปล่อยปลานะครับ คาดว่า กระท่อมน้อยก็คงจะ อยู่ขั้นคู่นะครับ เพราะว่าไม่มีสระมันจะเป็นสระแล้วก็เป็นคลองใส่ใกล้ขึ้นไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งนะครับ ตอนนี้สระหน่วยที่สองจกแล้วแล้วนะครับ ก็คงจะเหลือจะเป็นคลองใส่ไก่เนาะนะครับ สำหรับที่ทางในนี่ก็จะเอาไว้ ต้นไม้มาปลูกใส่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง น้ำใสจิกเลยพี่น้องใสงามเป็นตะเย็นเป็นตะอาบเนาะนะครับนี่ น้ำใส เบิ่งปีนี้ สิมุกกุ้มแรงบ่สำหรับสาหน่วยนี้นะครับ พี่น้อง นี่หน่วยที่สองเพิ่งจกแล้วไปเมื่อวานนี่นะครับ แต่งไปแล้วไปเมื่อวานนี่ ก็จะมีขั้นคู่ระหว่างสระสองหน่วยบ่นี่ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นขั้นคู่นี่ นะครับเขาจะปลูกต้นไม้ใส่หรือจะปลูกที่อยู่ก็ได้นะครับ อาจจะให้เป็นบ้านพักตากอากาศ ฝั่งนี้ก็น้ำฝั่งนี้ก็น้ำมีแต่ความซุ่มความเย็น <laughs> สำหรับต้นไม้เขาก็จะใส่ข้างๆเนาะ นะครับอาจจะเป็นบ่อ ขยายพันธุ์ปลาบ่อเพาะพันธุ์ปลาหรือ เพาะกุ้งเพาะหอยยังก็แล้วแต่นะครับ แต่ ตัวนี้ก็คือเอาดินไปถมตรงพุ่นนะครับ เพื่อขยายฟาร์มทั้งพุ่นนะพี่น้องทั้งพุ่น นะครับทั้งพุ่นละ นะครับ เนื่องจากว่าเป็นที่ มรดกปั่นกันได้พูละลอกละลอกของผู้ใจเสาถุงหญ้าหลอดหลอดขึ้นมาเนี่ย นะครับท่อนหันท่อนนี้ก็ น่าจะประมาณสองไร่นะครับ เพราะว่ามันยาวจะบ่ได้กว้างนะครับ นี่ก็ให้เขาเฮ็ดขั้นคู่ให้ไปนี่ครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่างน้ำนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นหมองอยู่ นะครับพี่น้องหรือจะปลูกอยู่ทั้งพุ่นเดี๋ยวก็เบิ้งนะครับ หลังจากมันแล้วสักก่อนเนาะ นะครับ ส่วนนี้เขากำลัง คาดว่าน่าจะเฮ็ดคลองใส่ใกล้ขึ้นไปข้างหน้านะครับ ส่วนข้างใต้มีแล้วนะครับ ถ้าอยากจ่ออยาก เอาลวงใส่กันจะได้กะได้จังว่าอีกทีนึงนะครับตอก ตอกท่อเหล็กก็ได้นะครับตอกท่อเหล็กลวงใส่กันก็ได้ หรือเจาะฝังท่อ พี วี ซี ใส่กันก็ได้นะครับพี่น้องแต่ทั้งนี้มันจะโน่นกว่าทั้งนี้นะครับ นะเดี๋ยวจังเบิ้งคอยไปว่ามันจะเป็นจังไดอันล็อกทางในเนี่ย ที่แน่ๆก็มีแต่สากับสาละงานนี่ <laughs> ทางใต้ก็เป็นสาทางเทิงก็เป็นสาขึ้นมากก็คงจะเป็นคลองใส่ไก่ เดี๋ยวเอาดินไปถมให้ แท้คุณหวานไทยทั้งพุ่นก่อนเนาะนะครับ หลังจาก ดินพอแล้วเขาก็จึงจะปรับแปลงพื้นที่ตรงนี้นะครับ <coughs> นี่เขา ถมให้เลยนะครับ มันก็ว่าขั้นคู่นี่เขาก็สามารถปลูกผักกินได้เลย นั่นนี่ น้ำก็ดึงขึ้นจากนี้ปลูกเส้นนี้เนาะ ซ้ำสิกินนะพี่น้องเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่เนี่ย นะครับถึงบ้านปลายแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ อาจจะมาปลูกเฮือนหน่อยพี่ลี่อยู่พี่ละกับยายแก้ว <laughs> ส่วนตรงนั้นก็อาจจะเป็นสมิงดำเป็นผู้บริหาร อ่ะสมิงดำก็เรียนปีสุดท้ายพอดี กำลังไปฝึกงาน นะครับ อ่ะกำลังจกเนาะ คงจะเป็นคว้าง บอกให้เป็นหยังยังเบิ้งอีกเท่านึง นะครับนี่แหละกำลังห่างขั้นคู่ห่าง กำลังแต่งเป็นขั้นคู่ นะครับแปลงดินนี่นี่มานี่เนาะ นะครับมันจะแคบข้างใต้ มันจะกว้างข้างเทิง นะครับ ยายแก้วเขามาวาน <laughs> อ่านว่าสิเฮ็ดหน้าบ่ได้เฮ็ด อ่ะรถเขากำลังปรับ ขั้นคู่ให้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับได้แล้วคู่หนึ่ง นี่ก็คือสาหน่วยที่สามบัดนี้ แต่ว่าสิบ่เป็นสาลักษณะนี่จะเป็น ขั้นคล้องจะเป็นคล้องคล้ายๆกับของบ่าวสอนคล้องใส่ไก่ เอาคลิปนี้เท่านี้สักก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวมันคืบหน้าจะได้จักสี เอามาปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะอ่ะคลิปนี้เท่านี้สักก่อน นะครับ อ่ะกระเจ้าจกยิงๆบ่ได้มาเบิ่งซะละ นะครับมีโอกาสมา ส่วนที่ข้างๆนี่ก็เป็นของพี่สาว ของพ่อใหญ่ป้อโคกน้องหน้านั่นละนะครับ แบ่งกันเนาะ เพิ่นก็มาดำเขาดำยังไทยก็งามให้เพิ่นอยู่นี่ นะครับงามอยู่เขาก็ได้ โอ้ละสวนเพิ่นโคกน้องหน้าพ่อใหญ่ป้อ นี่ก็เขาเพิ่นเนาะ ของเจสะทุ่งบ่ได้เฮ็ดหยังปล่อยว่าง ของหัวหน้าใหญ่เพิ่น พี่ชายคนโตก็บ่ได้เฮ็ดหยังว่างเนื่องจากว่าเพิ่นบ่มีแรงงาน นะครับลูกเต้าเพิ่นอยู่กรุงเทพเบิด เหลือเพิ่นผู้เดียว เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไปก็ยากยากกับสวนยางเนี่ย นะก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยปล่อยว่างซะ นะครับส่วนของขวัญใจชาวทุ่งก็มาเอาดินอยู่นี่ไปถมพุ่น ตรงนี้ก็จะปรับปรุงเป็นสวนเนาะนะครับ อ่าคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ้อกันใหม่พี่น้องฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ให้เราเด้อสวัสดีครับ ได้รถเขาทำงานมาเนี่ย